อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันตอนนี้อาจารย์กำลังจะไปจุดธูปปู่นะครับขอโชคลาภนะช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วในงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครเข้ามานะครับถือว่ามีบุญร่วมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ไปกับน้องหมาต้องบอกไว้ก่อนว่าฝนตกครับพี่น้องตอนนี้ นี่นี่ไปกับขบวนน้องหมาคือเก่าครับนี่มีน้องหมาไปเลยหลายโตอยู่ฝนตกนะครับฝนลินๆนะดูบรรยากาศยังเปียกนะอาจารย์พาฝนมาตอนนี้เวลาก็ตีสามนะทุกคนเวลาตอนนี้ก็ตีสามเออ ตีสามเจ็ดนาทีแล้วนะครับแต่ว่าก็ทำเพื่อทุกคนนะครับก็เลยทำการ มีรถบ่ อ่าก็ทำเพื่อทุกคนบ่มีรถเนาะ เออที่จะมาขอโชคขอลาภ กลางดึกนะครับ อู้ อู้พี่น้องไปไปลูกไปรถติดตามไปไป นี่นะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งหมากะไร เรื่องยานรถต่ำมันฝนก็ตกครับนี่ตอนนี้เราถึงที่โอ้ โอ้โอ้นะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตแล้วครับ นะ นะครับ เงียบสงบครับพี่น้องเงียบสงบ หมากะหลายหลายพี่น้องมันเลียนน้ำทางน้ำหยางอยู่คุณเลียนน้ำก้นน้ำหยางกับมาอ่ะใครเข้ามาอาจารย์ทุ่มเทให้ขนาดนี้ถ้าใคร ดูคลิปอาจารย์ไม่จบอาจารย์น้อยใจแย่เลยนะครับเพราะว่า ตีสามแทนที่จะต้องนอนพักผ่อนนี่ตากฝนมาเผื่อเป็นไข้เป็นอะไรอีกนะครับมาด้วยน่ากลัวด้วยนะเพราะว่าตอนกลางคืนครับมันอันตรายแต่อาจารย์ติดไฟไว้เยอะนะครับดู เอออ๋อโอเคอู้ ตอนนี้กำลังจะถึงนะครับถึงที่สำนัก อ่ะโอเค เดี๋ยวอาจารย์เก็บรถก่อนนะครับทุกคนโอ้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย โอ้ฝนกำลังจิตตกเลยพี่น้องร่มกระแห้ง เอากราบสวัสดีท่านเนี่ยผมให้ทีมงานเนี่ยเก็บ เก็บออกให้หมดแล้วตรงทุกคนจำได้ไหมแต่ก่อนตรงนี้จะรกมาก จะรกมากแล้วปู่ปู่บอกว่ามาเก็บออกให้ปู่หน่อย นะครับตอนนี้ผมก็ให้ทีมงานเนี่ยเก็บออกให้หมดตอนนี้จะมองเห็นเนี่ยอันนี้ต้นตะขบปลูกให้ปู่ใหม่ก็จะมองเห็นแบบนี้เลยเวลายืนเห็นไหมทีนี้จะเห็นลำตัวปู่ชัดเจนเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปนะครับ ก็จะเห็นหางปู่เห็นไหมเห็นลำตัวเห็นอะไรเนี่ยแบบชัดเจนทีนี้หมอกตอนเช้ามันจะมีหมอกขึ้นตรงเนี้ย หมอกขึ้นก็จะเหมือนปู่อยู่บนสวรรค์เลยทีเนี้ยแล้วตรงนี้เวลาน้ำท่วมน้ำมันจะท่วมตรงนี้มันจะมองเห็นน้ำท่วมปู่อยากเล่นน้ำให้ดูเพราะว่าเราจะกลับมาดังแล้วนะทุกคนนี่ใครเชื่อใครศรัทธาเนี่ยศรัทธาจะพาไปถึงนะครับเนาะ ฝนกำลังขีตกเลยพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้นะมื้อนี้ก็ที่จุดธูปนะครับขนมไทยนี่ละสิบหกกรกฎาคมนะบ่มีไผทุ่มเทสมอาจารย์นอตตี้แล้วนะครับหนึ่งให้ฟรีไม่ต้องเข้ากลุ่มเข้าบ้านนะครับไม่ลีลาด้วยนะครับแล้วก็นี่จริงๆผมไม่ต้องมาถ่ายก็ได้นะเพราะว่าดึกดื่นขนาดเนี้ยนะครับผมนอนดูซีรีส์อยู่บ้านดีกว่าเนี่ยฝนก็ตกตีสามนะเนี่ย รู้ไหมทำไมถึงได้มาตีสามผมเพิ่งไลฟ์สดจบตอนห้าทุ่ม ผมก็เพิ่งรับออเดอร์ในไลน์เสร็จตอน อ่าเที่ยงคืนตีสองใช่ไหมเนี่ยผมยังไม่แพ็คของเลยผมก็เลยมาอัดคลิปให้ก่อนเนี่ยผมกลับไปต้องไปแพ็คของอีกน่าจะได้นอนสักหกเช้าวันนี้ลูกศิษย์มาหาเยอะมากแต่ไม่ได้ต้อนรับเลยเพราะว่าอ่ายาก ยากน้ำมานี่แหละครับมาไทย เอ้ยยากน้ำ บ่ได้นอนนี่แหละครับก็เลยบ่ได้เข้ามาสำนักเลยพี่น้องอ่ะใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อทุกคน โอ้เอาเกอร์ไม่กวดเขาอยู่ใส่เอามากวดออกนะ อืม ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอดูปู่ก่อนทุกคน สีว่าน้ำเราทำไมถึงต้องมาวันนี้จะบอกให้ว่าวันนี้ก็คือ เข้าพรรษาแล้วนะเข้าพรรษาทำไมปู่ไม่ไปจำศีลหรอหลายคนถามไม่ครับปู่กลับมาสำนักครับ ปู่ท่านกลับมาจำศีลอยู่ที่สำนักนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกไว้ก่อนเนี่ยวันนี้ลูกศิษย์มาเยอะให้ดูปากปู่เลยจะมีเงินแบงค์ร้อยดู นี่มีเงิน ประเทศลาวน้ำมือนี่ได้ยินข่าวว่าพี่น้องทางเวียงจันทน์มาหาอาจารย์เนี่ยเห็นว่าเงินเงินเงินลาวเลยนี่พี่น้องเงินเงินประเทศลาว เนี่ย ใบ เขาเอิ้นใบยังเนี่ยใบหาหมื่น ใบสองหมื่นหมดเนี่ยพี่น้องเวียงจันทน์มาวันนี้พี่น้องเวียงจันทน์มาเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นเนาะ พี่น้องเวียงจันทน์เหมารถมาน่าจะเต็มคันรถเลยนะครับนี่ เงินประเทศลาวมือนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่ได้มาต้อนรับเลยโอ้เสียดายครับไม่ได้พอพี่น้องเวียงจันทน์เลยอุตส่าห์มาหาอาจารย์ตั้งไกลเพิ่นเก่าเงินมาใส่ปากปูไว้พี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยเอาอาจารย์ก็ที่ยัดไว้ในปากปูแหละเดี๋ยวจะเปียกฝนเนาะพี่น้องเนี่ยมีแต่เงินลาวเลยพี่น้องเงินลาวเงินไทยเนาะโอ้สาธุ นะพี่น้องเมืองเมืองลาวมาเลยเกิดมือนี่ เหมารถมาแม่นเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้งพี่น้องนี่พี่น้องสปปลาวมา ตอนนี้ตีสามนะนี่ดูตีสามสิบสี่แล้วเออ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ย่านเขาเหยียบบ่ นี่นี่พี่น้องได้ยินข่าวว่าพี่น้องสปปลาว นี่นี่ ชุดใดล่ะ นี่ ชุดนี้พี่น้องพี่น้องสปปลาวมานี่ชุดนี้ล่ะ อาจารย์ไม่ได้ต้อนรับเบิ่งไงมือนี่พี่แม่นเมดกับพี่น้องสปปลาวเพิ่นมาไหว้นี่ล่ะคุณแม่เรามาจากเวียงจันทน์ แล้วก็พี่น้องกรุงเทพ เอฟ ซี ตัวยงนะครับนี่เมารถมาพุ่นพากันมาเต็มกระบะเลยได้มือนี่ เนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาพรรษาดีแล้วได้มาไหว้ปู่นะครับเป็นสิริมงคลต่อตะของใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มาแจ้งตรงซุ้มดอกไม้นะครับบอกว่าอยากเจออาจารย์น็อตหนูจะรอค่ะบอกแค่นี้เดี๋ยวเขาโทรเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เข้ามาสำนักแต่ว่าจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับเนาะจะได้ไม่เสียโอกาสเด้ออย่าลืมเด้อบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็บอกเขานำว่าอยากพ้อผมนะครับแล้วก็สิพ่อให้ทีมงานนั่นนี่แหละเขาติดต่อให้ตรงซุ้มดอกไม้เนี่ยซุ้มดอกไม้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆปู่อนันตะนั่นแหละใกล้มองต้นมะขามนั่นแหละอืมบอกเขาปากยาน้ำก่อนเขาจะจุดธูปเขากับผ้ายางไหวปูไหวยาก่อนมาเด้อบัดโอ้มีคนจุดธูปไว้ได้หาเก้าเห็นบ่นี่ นี่ นี่หาเก้า <laughs> นี่ แม่นปะเฮ้ยเห็นปะธูปประเทศลาว ปูให้แล้วสั่นปูให้แล้วสามหาเก้ากับแปดหาเก้ามันตัวเดียวกัน เนี่ยประเทศลาวมาจุดไว้พี่น้องเห็นบ่ที่อาจารย์ว่าบ่เนี่ยเห็นบ่คนลาวมาเนี่ยเห็นบ่องค์ญาก็มีเงินพันด้วยกันนี่ เนี่ยแบ่งพัน เห็นบ่โอ้แบ่งพัน แล้วก็นี่แบ่งหมื่นบ่นี่ เฮ้ยแบ่งหมื่นก็มีเป็นไหนหมื่นล้านบ่นี่หมื่นกีบปุ่น เป็นไหนพี่น้องแบ่งหมื่นก็มี โอ้เพิ่นมาทำบุญหลายมื้อนี่เพิ่นมาทำบุญน้ำองค์ปู่องค์ย่าหลายมื้อนี้ลูกก็สิมาจุดธูปบอกปู่บอกย่าบอกปู่เวทหม่องผีก็เป็นปู่เวทเป็นไรพี่น้องเนี่ยเฮ้ยนี่ก็มี เดี๋ยวเพิ่นเงียบเบิดทุกหม่องตัวนี่แปลว่า เอฟ ซี ตัวจริงอยู่นี่เมืองลาวก็เลยเนี่ยองค์ปู่เวทพี่น้องเขาพรรษาไหนนี่นี่นี่เพิ่นต่อเงินมาพี่น้องเบิ่งหุ่นเพิ่นต่อมาแต่หุ่นเลยเด้ต่อมาเนี่ยใบสุดท้ายก็เป็นแบ่งหมื่นคือกันพี่น้องเอ้ย สาธุมื้อนี้ที่ถือเลขน้ำกันพุ่นโอ้ยเดี๋ยวไปสำนักเป็นตาย่านคักเด้อบัดนี้เอาพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปจุดธูปแล้วก็ขอโชคลาภน้ำองค์ปู่กันว่าปู่จะขึ้นให้ตรงกับใบแดงบ่ อ่ะอาจารย์เตรียมของก่อน ถือว่าท่านมีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้สาธุเด้อพี่น้องอย่าลืมสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะใบแดงของเราซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก่าเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าแล้วก็เก้าสาม เก้าแปดเก้าห้าแปดห้าแล้วเก้าสาม สามตัวมีเก้าแปดห้าเก้าแปดสามเก้าแปดห้าเก้าแปดสามเม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้าเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะจุดธูปครับกดไลค์กดแชร์นะมา ตั้งกล้องไว้นี่แล้วกันมุมเก่าที่คุณเคย อ่าพี่น้องเอ้ย สิบหกดอกเรื่องมือนี่จัดหนักจัดเต็มของแท้เด้ มองปักเข้าปักได้บ่ล่ะนี่ ดินคือบ่เต็ม เอาดินใส่อีกนะเด้อนี่ อ่ะเอาดินใส่ให้แน่ ดินบ่เต็ม พอเวลาจุดเดียวลงเลิกไป พี่น้องเดี๋ยวผมจุดจุดธูปก่อนขอพรก่อน แนนเพราะสันเดี๋ยวจุดบ่ค่อยติดอีกประเทศลาวเพิ่นมาจุดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ได้สามห้าเก้าแปดกับเก้าก็ตัวเดียวกันตัวแม่นบ่ล่ะ ปูให้แล้วสัน เพราะเพิ่นมาแต่ลาวพุ่นแหมเพิ่นปูให้เด้พี่น้อง ฟังลาวแม่นเพิ่นก็อยู่ข้างฟังโขงข้างปูสัตตาพ่อปูองค์ดำพุ่นแหละ
ค่ารถค่าน้ำมันนี่เด้อผมว่าจะได้ไป
เพิ่นเว้าภาษาคือเฮาเลยบ่
แม่นแม่นเว้าคือเฮา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอะเวคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเปละเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมีเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันทัพพนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตาธัมมโสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลงมาพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนหลิจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตัง สาธุเด้อปู่เอ้ย สาธุสาธุปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกอาจารย์นอตตี้พร้อมทั้ง เอฟ ซี นะครับอ่ะอธิษฐานจิตบอกชื่อนามสกุลมามื้อนี้ลูกอาจารย์นอตตี้นายณัฐพงษ์สุพิษเขามาขอโชคลาภปูถูกในมือนี่ลูกมาขอจุดสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลูกอยากให้ปูเมตตาขอเลขธูปทั้งสองตัวล่างสามตัวบนขึ้นมาโชว์ได้บ่ อยากให้ตรงกันกับใบแดงยิ่งดีเลยมื้อนี้เขาพรรษาแล้วปูมีพลังเชื่อว่าปูได้รับฟังพอปูกลับมาแล้วเนาะ ใบแดงของลูกนี่ก็คือสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้าซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้าเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสามเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าแล้วก็เก้าสาม สามตัวมีเก้าแปดห้าเก้าแปดสามเก้าแปดห้าเก้าแปดสามเม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้า โอ้ยุ่งกัดพี่น้อง ขอให้ปูนี่ขึ้นทูบมาให้ตรงกับใบแดงที่ลูกก้าวไปนี่เท่านั้น และเลขวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้มาในลางก่อนเด้อปู่เด้อสี่คู่ที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นตัวใดก็ได้ เพราะลางแล้วลูกขอสามตัวบทน้ำลูกจะบนเลยผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปูงดำปูเวทองค์ยามณีจันท่าพร้อมทั้งแก้บนไปขึ้นทำหน้าค่าถามาสองตัวลางสามตัวบนลูกจะไปขึ้นทำหน้าค่า พร้อมทั้งลงมาลูกก็สิเอากองเงามาแห่ให้ปูน้ำเป็นสองอย่างเลยเด้อปูให้ปูเมตตาเลยเด้อเด้อองค์ปูเวทเด้อองค์ยามณีจันท่าเด้อจังไหนก็ซอยลูกซอยหลานเนี่ย เข้าพรรษาแล้ว ปูอยู่แล้วก็ขอให้สำเร็จงวดนี้งวดเมื่อกี้เนี่ยถามว่ามันเข่าบ่มันเข่าแค่รูดซึ่งลูกบ่พอใจลูกอยากได้เจาะ อ่ารูดมันก็ดีอยู่ที่มันมาแล้วมันก็บ่คันได้รูดมันก็เข้ามาสามงวดแล้ว สำหรับเลขวิ่งเลขรูดแต่ตัวเจาะมันบ่ได้มาเพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ให้หกอยู่ซื้ออิหยังก็ได้มีหกมันออกหกสี่แต่ลูกให้หกห้าสามตัวลูกให้สองห้าหกมันออกสองหกสี่หกมันก็แต้มเดียว ลูกอยากได้เจาะแม่ปูเช่นล่างเก้าแปดก็คือเก้าแปดเก้าห้าก็คือเก้าห้าเก้าสามก็คือเก้าสามแปดห้าก็คือแปดห้าจังสี่แม่ปูบนนี่เก้าแปดห้าเก้าแปดสามจังสี่ก็ได้ปูหรือจะเอาเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสามอยู่คู่หลังก็ได้ให้ปูเมตตาแบบนี้ให้เขาทั้งรูดทั้งเจาะทั้งวิ่งทั้งสามตัวจังสี่แม่ปูมันจังสิสำเร็จหรือบางงวดเมื่อกี้ปูยังทดสอบอยู่บ่เพราะว่าหยังคนที่เสือก็มีคนที่บ่เสือก็ยังหลายเพราะว่าคนที่บ่เสือก็คือคนที่เขามาบอกว่าจะถูกไหม อ่าย่านซื้อไปก็ย่านเสียเงิน อ่าขันย่านเสียเงินจะซื้อเพราะนี่มันคือแนวทางทุกคนต้องบอกก่อนว่านี่คือแนวทาง เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมอาจารย์นอตตี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด นะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเป็นแค่ความชอบความเชื่อส่วนตัวของผมเองคนเดียวไม่รับประกันว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับเนาะ อ่า บัดนี้ บางคนเนี่ยมันก็มาเขามาถามว่า <coughs> สิถือบ่งวดก้อนถือบ่คนที่เขามาถามจังซี่เนี่ยบ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเจ้าบ่มีใจศรัทธาคนที่มีศรัทธาศรัทธาจะพาไปถึง ไม่ต้องเชื่อแต่อย่ามาร้องไห้ทีหลังนะครับ ถ้าไม่มีความศรัทธาต่อให้เลขแม่นแค่ไหนคุณก็ไม่ถูกเพราะว่าหนึ่งคุณมาถามอาจารย์ว่างวดที่แล้วถูกไหมงวดที่แล้วเข้าไหม ซื้อไปจะถูกไหมหรือบางคนพอซื้อไม่ถูกมาด่าผมถ้าคิดจะมาด่าผมไปคิดเอาเองนะครับอาจารย์เนี่ยพูดหลายครั้งแล้วอาจารย์ไม่อยากไปพูดหรอกแต่ไม่ต้องมาด่ากันปล่อยผ่านนะครับ ขอให้ศรัทธาคนที่ศรัทธาก็คือผิดถูกหรือไม่ถูกไม่เกี่ยวเขาก็รักและศรัทธานะครับเขารู้ว่าแนวทางคนเหล่านั้นแหละจะมีบุญร่วมกันผมเชื่อว่างวดนี้ปูลูกเสือว่างวดนี้ เหลือแต่คนดีศรัทธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่อยู่น้ำเฮา ปูก็หู้ดี ผมเชื่อว่าปูหูปูเวทหูองค์ยามนี่จันท่าหู เห็นบ่ลมมาเลย อ่ะแล้วหูเห็นบ่งวดนี้ปูหูเฮ็ดให้เขาเห็นกันน่ะ เพชรก็คือเพชรของจริงก็คือของจริง แล้วปูเด้อเฮ็ดให้เขาเห็น ย้ายไปมาดูถูกศรัทธาของเขาได้ขอให้มาเจาะเก้าแปดเก้าห้าแปดห้า เก้าสาม สี่คู่นี่เท่านั้นคอยมาในรางคอนล่างเซตเอาบนสามตัวแตกเลยลูกแก้บน ไปขึ้นทำนาค่าเซตลูกลงมาแห่กล่องเงาให้อีกเอามันจังสั่นล่ะปูเพื่อหยังวันเกิดลูกนี่ยี่สิบกรกฎาคม จากวันเกิดลูกลูกขอสุขภาพทั้งครอบครัวลูกและกับลูกก็ขอเลขสองตัวล่างกับสามตัวเป็นของขวัญใน เอฟ ซี ถือกันทั่วประเทศงวดนี้ลูกจะใส่ซื้อบาให้คนซาทั่วแกเล็กซี่ ซาฮอดแกเล็กซี่ แล้วปูปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮากระดังช่วงนี้ ปีนี้หกแปดปีเจหกเจ็ดมันบ่ดีขอปีหกแปดให้มันกลับมาดีมันเข้ามาแล้วสามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่ถ้างวดนี้เอาเจาะน้ำเอาลูดน้ำเอาทั้งล่างเอาทั้งบน ปูโอเคเนาะ ฟังเนาะปูเนาะ อ่ะปากถูบก่อนนะบ่ไหว เดี๋ยวที่เป็นมะเร็งปอดพี่น้อง เออ สิบหกดอกล่องเบิ้งกันแล้ว ลมมาเลยพี่น้องเนี่ยในขณะที่อาจารย์พูดเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่า เนี่ยเนี่ยลมลมมาเลยขอกล้องมาดูก่อนดูดู จากเงียบเงียบสงบนะทุกคนดูนะ เห็นไหม ลมมาแบบแรงเลยอย่างแรงเลยนะอ่ะ ปู่ท่านรับรู้นะตอนนี้แบบ ผมพูดอยู่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอะ จ้องมองดูผมไอ้ผมรู้สึกว่า เล่าเหลียวเบิงผมยากับเบิงปูเวียดกับเบิงคือเพิ่นกลับมาแม่นี่ปูใหญ่กับอยู่เนี่ย นั่งคือเรือคือเรืออยู่นี่เป็นยังมือนี่คือมามาผู้เดียว ปกติผมจะมาคนเดียวเพราะว่าอะไรวันนี้ผมพูดตรงๆวันนี้ ถ้ามาคนเดียวโดนเล่นแน่ <laughs> ก็เลยคิดว่าเอาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าปู่ท่านกลับมาแล้วนะครับท่านจะแกล้งผมท่านชอบแกล้งผมวันนี้ก็เลยเอานั่นเห็นเหรอดึงผมผมล่ะเห็นเหรอ เห็นเหรอ น่ะไม่ได้คิดไปเองนี่พี่น้องว่าเป็นผีบ้าเลยเนี่ยผมก็เป็นคนดีมีสติอยู่ขันบ้าว่าเนี่ย ขันบ้าว่าว่าเป็นคนดีดอก <laughs> นะครับบางเทื่อกับหลายคนว่าสำนักเจ้าของงานให้หยังกับมาเบิ้งเนาะให้มาเบิ้งบ่ได้ว่าดอกปูเล่าเนี่ยผมไม่ได้ย่านเล่าเล่ากวนผมหายางเขามานั่งเธอเลยอยู่ทั้งโกกไม่เห็นเลยนั่งเทื่อแล้วก็ดึงผมไม่ล่ามาเดี๋ยวแล้วจัดผมเนี่ยรถมาเลยเห็นบ่เนี่ยหยอกผมอีกละอ่ะเห็นว่าว่าพื้นก็บ่ได้เห็นแล้วเนี่ย ว่าพื้นบ่ได้เลยเด้น่ะ เออเอาปู เอาเอากล้องท่านี่ดีกว่าปู ปู ปูเวทองค์ญารับคำอธิษฐานลูกแล้วเนาะ กะงวดนี้ผู้ใดมาด่าลูกปล่อยผ่านแล้วลูกบ่ขอตัวตอบเขานั่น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 ล้มนั่นนั่นนั่น รับแม่นบ่ รับคำอธิษฐานแม่นบ่ โอเคยิ้มพร้อมยิ้มพร้อม คือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าพี่อยากมีโชคกับผมกับปู่ หนึ่ง พี่ขอให้พี่มีความเชื่อ ศรัทธาจะพาไปถึงศรัทธานำทางโชค ถ้าพี่ศรัทธาในท่านท่านรับรู้งวดเมื่อกี้ นั่นเห็นบ่ว่าถึงที่ที่หากสิยังมีอาการเลย นึกว่าเป็นหมอป่าไปที่นี่ก่อย งวดเมื่อกี้ คนไม่เชื่อยังมีอยู่เพราะว่าให้สังเกตพอเวลาเลขไม่เข้าหรือว่าเข้าแค่วิ่งแค่รูดเขาก็มาด่าผมเหมือนเดิมเช่นโดนแดกอีกแล้วกู เอ้าถ้าไม่อยากโดนแดกก็ไปคิดเอาเองนะครับไปนะครับบล็อกไปเลยนะครับเลื่อนผ่านนะครับผมเนี่ยขอใช้ชีวิต กับ ให้คนที่เห็นค่าในชีวิตผมดีกว่าครับคนไม่เห็นค่าไปปล่อยผ่านนี้นะครับเนาะอ่ะแล้ววันนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าปู่ท่านจะรับฟังเดี๋ยวเรารู้กันว่าสิบหกกรกฎาคมจะเป็นยังไงคนที่ซาฮอดกาแล็กซี่บ่อืมระดับจากเกาะระดับกาแล็กซี่เด้เถื่อนี่พี่น้องว่าแม่นระดับประเทศเด้พัฒนาอะไรเด้ อืม เอาเดี๋ยวอาจารย์สิลองจุดธูปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะผมสิจุดธูปเบิ่งแล้วเฮาจัง มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใด นะพี่น้อง เฮาสิจุดธูปไว้ เอา ไปแสกอยู่ไส เอาไก่ขันบัดนี้หมู่เจ้า หมู่เจ้าได้ยินบ่ไก่มันขันแล้ว อืมจุด เอาตีสามแล้วเบิ่งให้อาจารย์ได้อย่าเลื่อนผ่านอย่ารีพร้อมกดแซ่แหน่เห็นว่าก็เลยผู้ใดแซ่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเอา ขอให้ถึงสามตัวตรงสองตัวล่างผู้ใดแซ่ เออบอกซ้ำนี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากได้กำไรก็อย่าลืมทักมาเด้อกำไรเรียกทรัพย์ใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีซื้อยังไงก็มีแต่เฉียดตัดตัวไหนก็ออกตัวนั้นหรือว่าไปตามใครก็ไม่ถูกสักทีก็ทักมานะครับของเสริมดวง อยู่ในปากปูพร้อมจัดทรงอาจารย์เลือกให้ทุกเส้นเจ้าได้แดง ได้เขียวแล้วแต่ร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับ เนาะไม่พูดเยอะใครอยากบูชาก็ให้ทักมา ไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชานะครับไม่ต้องดูด้วยนะครับเชื่อศรัทธาค่อยบูชาค่อยดูนะครับยาเอ้ยสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ขอของขวัญให้ลูกให้หลานเลยเด้อให้มาทั้งสองตัวล่างสามตัวบนเด้อให้คนซาฮอดกาแล็กซี่เด้อยาเด้อใบแดงของลูกซื้ออิหยังก็ได้ ขอให้มีเก่าซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีเก่าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามเอ้ยเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสาม เก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสามสามตัวมีเก้าแปดห้าเก้าแปดสามเม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้านะขอให้มาในลางก่อน ในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้นเอาทั้งลางทั้งสามตัวบนถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายองค์ยามนี้จันท่าองค์ปู่องค์ดำละองค์ปู่เวท ความทั้งไปขึ้นทำหน้าค่าแล้วก็แห่กองยาวให้เด้อยาเด้อมาทั้งสองตัวลางละสามตัวบนซะเด้อ มันที่ได้สำเร็จเด้อยาเด้อ แล้วก็ธูปจุดน้ำปูองดำขึ้นมาตรงกันยืนยันให้แน่เด้อลูกเสือว่าญารับฟังอยู่เห็นในคนเห็นในคนซาฮอดกาแล็กซี่โดดเด้อยาเด้อบอกปูให้แน่สาธุ เอา <laughs> ตัวที่สองเก่าวะเสื้อข่อยนี่ คือคือสี่เถอะล่ะไม่ข่อยว่าเก้าวะตัวที่สองเอา นี่
เหี่ยวหอยดิโอ้ยครับ
เก้าบ่เกือมึงเสื้อไอ้บ่ เก้าวะตัวที่สอง เจ็ดอย่างเก้าวะเกือ ห้วย
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าครับ
เก้าเก้าวะเออเจ็ดแปดเก้านี่เลขรถซะบ่ แม่เหลียวบ่เห็นบาบานี่ตัวสอง โอ้ยมือสั่นมือคือสั่นเนาะมือนี่ มือสั่นพี่น้อง ขอให้มีโชคนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาอาจารย์ไปอ่านแล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้ คนมาอวยพรแล้วก็คอมเมนต์ตั้ง พันสองร้อย คนคือยาวมากแต่ละคนขอบพระคุณจากใจที่ทำให้อาจารย์ได้สู้ต่อรักและศรัทธาอาจารย์ขอบคุณมากๆนะครับที่มองเห็นผู้ชายคนนี้นะครับในการทุ่มเทตลอดหนึ่งอาจารย์นอตตี้หนึ่ง ไม่ต้องเข้าบ้านไม่ต้องเข้ากลุ่มไม่มีเว็บพนันนะครับถ้ามีการทักไปแล้วก็ไปบังคับไม่ซื้อหวยไปสมัครเว็บพนัน อย่าไปหลงเชื่อนะครับคือมิจฉาชีพเลขหนึ่งบอกว่า
เลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้
เจ็ดหนึ่งมาจะใส่น้องปูเนาะ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
ตัวที่สอง
เจ็ดหนึ่งอย่างน้องปูเนาะถูกปูเนี่ย จุดย้ำไหนบ่ตรงกับจักเทีย
เอาเจ็ดหนึ่งเก่าเลย
เออเจ็ดหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งกุ้งเน่าล่ะที่ออกดูแท้ ท้องไปลุกไป
ทองทอง ออกมา
ก็ขอบคุณที่ยังรักยังศรัทธายัง เมตตาเอ็นดูนะครับบางครั้งผมก็ดีใจนะได้อ่านคอมเมนต์โอ้พันสองร้อยคนคือแบบ แสดงความรักอาจารย์มากเม้นซะยาวเลยขอบคุณมากๆนะครับอืม คำด่าก็มีคำด่าอาจารย์บล็อกอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยไปถือโทษโกรธหรอกอโหสิกรรมให้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับอาจารย์นอตตี้หนึ่งไม่ต้องเข้ากลุ่มไม่ต้องเข้าบ้านแจกฟรีถ้ามีเห็นหน้าอาจารย์ทักไปแล้วก็หรือว่ามาอ้างตัวเป็นแอดมินอาจารย์อยู่ๆไปบังคับไม่ซื้อหวยบอกว่าแล้วไปใช้คำพูดประมาณว่าโอ้อาจารย์ไม่อยากพูดออกสื่ออาจารย์ก็เลยแอบส่งให้อย่าไปเชื่อนะครับไม่ต้องมีถ้ามีเว็บพนันคือปลอมซื้อหวยก็ปลอมมันจะโกงพี่นะผมบอกพี่เลยพี่ซื้อกับมันมันโกงแน่นอนผมบอกไว้ก่อนไม่ต้องไปซื้อนะครับนั่นคือของปลอม ธูปเห็นเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้อืม ธูปเห็นเจ็ดหนึ่งไม่ได้ออกกำลังกายหลายมือละ สามมือละเดี๋ยวมืออื่นสิออกพี่น้องมืออื่นสิเบิ่งซูเปอร์แมนก่อนบัดเลย เอากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกำไรชุดนี่อ่าที่ลงใน TikTok ก็อ่าเดี๋ยวจัดส่งมืออื่นนะครับ รอตัวสุดท้ายก่อนพี่น้องเดี๋ยวในระหว่างนี้เขาก็นั่งรอก่อน ขอให้มีโชคโชคดีนั่นแหละสุขีมัน ก็ขอเล่าสักนิดนึงเนาะเข้าพรรษาพลังปู่ก็แรงผิดปกติแน่นอนนะครับผมบอกไว้ก่อนนะยิ่งเราเสริมกับกำไรเรียกทรัพย์แล้วก็มีเขียวเหนียวทรัพย์นี่บอกไว้เลยว่าไม่น่าจะหลุดมือนะงวดนี้ไม่น่าจะหลุดมือ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเด้อทุกคนเป็นแค่แนวทางนะก็ใช้สติเอานะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวสุดท้าย ใครชอบก็กดแชร์ใครดูจนจบก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันอืมขอบคุณนะคนยังเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งบ่หลายไปไหนได้คลิปสองอ่ะคลิปนี้คอยเบิ่งฮอดแสนเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องขึ้นมาเรียบร้อยทั้งสามตัวเลขธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ก็ถือว่ามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ว่าพี่น้องเห็นตัวใดเด้อเอาอาจารย์เอาใกล้ๆก่อน อ่ะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่เนาะเบิ่งอาจารย์ที่ค่อยๆซูมเข้าไป เห็นบ่พี่น้อง เจ็ดเนาะเจ็ดหนึ่งสามพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้ว สัตว์คักอยู่ได้เจ็ดหนึ่งสามพี่น้องซึ่งบ่ตรงกับใบแดงก็บ่เป็นหยังแต่เลขเจ็ดหนึ่งสามนี่เป็นเลขบ้านเลขที่เก่าอาจารย์เลยเด้เนี่ย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามที่พี่น้อง คันมักในชุดนี้ก็จะเป็น เจ็ดสามแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม เจ็ดหนึ่งสามเบิ่งเอาเห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามอ่ะไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นทางเลือกเป็นแนวทางเพื่อผู้ใดชอบผู้ใดมักเด้อ พี่น้องก็เห็นแล้วเนาะนะครับเห็นตัวใดคอมเมนต์บอกอาจารย์เนี่ย เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดแชร์คลิปนี้ขอให้มีบุญร่วมกันให้ถือเลขน้ำกันเป็นของขวัญวันเกิดผมบอกปูแล้ว ของขวัญวันเกิด แต่ว่าปูระหว่างธูปกับใบแดง ระหว่างธูป ปูกับใบแดง ลักเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม แล้วก็แปดห้านะ องค์ปูเวศองค์ยานี้จันทาลูกขอเลือกใบแดงก่อนเด้อปูเด้อจังไดก็ขอให้ใบแดงมาล่างก่อน เด้อ ธูปนี่ก็แล้วแตะปูว่าปูสิเมตตาไหนแต่ว่าก็เน้นที่ใบแดงเด้อปูเด้อเก้าแปดห้าเก้าแปดสามหรือเอาชุดใบแดงเลยก็ได้เก้า แปดห้าหรือว่าอันบักเจ็ดหนึ่งสามนี่ไปออกกันสามตัวท้ายลอตเตอรี่ก็ได้เออล่างเป็นเก้าแปดโอ้โห บนเก้าแปดห้าจังสี่แม่ปู สิบหกกรกฎาคม เลขท้ายสองตัวสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขสองตัวเลขที่ออก แปดแปด เก้าแปดเก้าแปดโอ้ย ว้าแล้วปู ซ่อมซ่อมซ่อม รางวัลที่หนึ่งสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก เจ็ดแปดห้า เก้าแปดห้าโอ้ สามตัวแดง ซ้อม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 พี่น้องห้อยเขาไทยบ้านได้ยินเขาสิว่าบักฮาได้เป็นบ้าตอนตีสี่นี่ผู้ใดขากันอีกแล้วพี่น้องซ้อมได้พี่น้องเด้อหลายคนก็สิว่าห้อยคือบ่สำรวมแต่บ่แม่นพระพี่น้อง ห้อยคันเป็นพระนี่ข่อยไปหาสีตกากอบเลยเด้ <laughs> เห็นไหมจะไปหาเว้าเรื่องอื่นพี่น้องเอ้ยอากะ รุ่นขอให้มาเด้อพี่น้องส่วนธูปปู่นี่เอาไว้เป็นแนวทางหาผู้ใดมาก เนาะกะงามได้เจ็ดหนึ่งสามพี่น้องว่างามบ่ผมก็สิซื้อติดไว้อยู่เออห้าปูออกเก้าแปดล่างห้าปูไปธูปปู่เจ็ดหนึ่งสามบนจังซี่เขาก็ถือคือเก่าเด้เออเขาก็เลยแก้บนคือเก่าเด้อะกะองค์ปู่เวทเด้อองค์งามนี้จันท่าเด้อ จังไหนกะปู่องค์ดำซอยลูกในเรื่องของขวัญวันเกิดเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าสามเก้าแปดห้าเก้าแปดสามรวยเฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้องขึ้นนี่กะลาตีสวัสดิ์อาจารย์สวัสดีครับ ปะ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 